เงียบๆกันไปหลายวัน ไทยกัมพูชาดูจะแผ่วๆดูจะไม่มีอะไรปรากฏวันนี้มีเลยฮะในพื้นที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้ว
ครับ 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 ครับ
พี่แมวประเมินยังไงฮะทำไมจู่ๆเนี่ยเขาให้คนกัมพูชามาปั่นป่วนมารื้อลวดหนามเราแบบนี้
อันนี้เป็นกลยุทธ์เขาตามเดิมนะต้องเกิดให้เกิดการปั่นป่วน
ครับ
ที่จะเป็นจุดอ้างว่าเราไปลุกลานไปรังแก
ครับ
นะครับแต่ในทางกลับกันเนี่ยเราก็ต้องดูจากเหตุการณ์ตรงนี้เพราะเดิมทีจากเมื่อมีเหตุการณ์การปะทะสู้รบมาเราก็ใช้จังหวะนี้ที่ทำให้มีการจัดการให้ชุมชน
ครับ
ของกัมพูชาที่อยู่พื้นที่นี้ออกไป
ครับ
พอออกไปเสร็จแน่นอนเราก็ล้อมรั้วลวดหนามเพื่อไม่ให้กลับเข้ามาซึ่งเป็นการถูกต้อง
ครับ อืม
เพราะพื้นที่นี้มันเป็นพื้นที่อธิปไตยของไทยอยู่แล้ว
ครับ
ชัดเจนแต่ขณะเดียวกันเมื่อเขามาปฏิบัติการตรงนี้แล้วก็เป็นกลยุทธ์ของเขาว่าเหมือนไม่ใช้ทหารแต่ในมุมกลับกันเนี่ยเราก็สามารถที่จะเขาเรียกว่านะป้องกันตัวเราเองได้
ครับ
เฮ้ย เพราะมันพื้นที่ประเทศไทยพวกนี้เข้ามาลุกรานจะเป็นประชาชนแต่เราก็ตั้งข้อสังเกตได้ว่าเป็นประชาชนหรือมีทหารแอบแฝงอยู่ด้วยหรือเปล่า
ครับ
ไม่ทราบฉะนั้นจัดการผลักดันออกไป
อืม
แล้วกั้นลวดหนาม ล้ำออกไปอีกด้วยเพื่อจะได้ไม่ลุกเข้ามาเพื่อเป็นการป้องกัน
ครับ อืม
ตนเองของเรา
ครับ
เพื่อความปลอดภัยพี่น้องประชาชนเรา เราต้องใช้เทคนิคนี้แทนเลยเอ้ยผมไม่รู้ว่าคุณเป็นประชาชนหรือมีทหารแอบแฝงหรือไม่
อืม ครับ
ฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยแต่คุณเข้ามาลุกล้ำดินแดนผมฉะนั้นผลักดันออกไป
ครับ
แต่พอดันออกไปเสร็จปั๊บเนี่ย ก็เพิ่มแนวลวดหนาม
อ๋อ
ออกไปอีกเพราะจริงๆแล้วเนี่ยไอ้จุดที่มีปัญหากันตรงเนี้ยตรงหนองจานเนี่ยที่เป็นชุมชนเขาอยู่เนี่ย
ครับครับ ฮะ
มันห่างจากแนวชายแดนซึ่งประมาณการประมาณห้าร้อยเมตรนะ
คือหมายถึงว่าที่เราตั้งรั้วลวดหนามเนี่ยเราตั้งถอยเข้ามาด้วย
อ่า ถูกต้อง ใช่ถอยมาอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่ชุมชนพวกนี้เขาอยู่มาก่อน
อ
อ่าแต่ตอนนี้พอเขาถูกเออพอเขาถูกขับออกไป
ื มอันนี้นี่นี่นี่ ครับ
เราก็ล้อมตอนสถานการณ์มันเกิดขึ้นเราก็ล้อมลวดหนามซะเลยไม่ให้กลับเข้ามาตอนนี้เขาพึงประสงค์จะกลับเข้ามาไง
ครับ อื
อ่า
มแล้วแล้วทีนี้พี่แมวประเมินยังไงครับว่าถ้าเกิดกัมพูชาเขาใช้มุกนี้
ครับ
ทุกวันเขาให้ชาวบ้านขึ้นมาพยายามจะรื้อมาประท้วงมาโวยวาย
ครับ ครับ ครับ
คือมีคุณผู้ชมท้วงมาบอกว่าแหมใช้คำเวอร์ไปหรือเปล่าเกิดการปะทะกันเนี่ย
ครับ
ปะทะจริงนะฮะคือชาวบ้านเขาปาสิ่งของทหารเราเจ็บไปหนึ่งนายแล้วเนี่ย
ครับ ครับใช่ครับ
คือแล้วถ้าเขาทำแบบนี้ทุกวันเนี่ยเราต้องทำยังไงครับพี่แมว
ครับ ก็นี่ไงเราก็ต้องมีการปฏิบัติการ
อืม
ใช่ไหมแต่การใช้กำลังเนี่ยที่ผลักดันออกไป
ครับ
เนี่ยแหละเขาเรียกว่าผลักดันฝูงชนนั่นแหละควบคุมฝูงชนโดยไม่ต้องไปใช้การรบ
อ๋อ ครับ
เป็นการปฏิบัติการ แบบที่ว่าผลักดันออกไป
คือเราก็ต้องทำอย่างเงี้ยทุกวัน
ถูกต้องใช่แต่จริงๆเนี่ยพอเราผลักออกไปเนี่ย
ครับ
ได้แล้วเนี่ยเราอาจจะต้องใช้โอกาสเนี้ยขึงลวดหนามไปอีก
อ๋อเพิ่มขึ้นเหรอ
เพิ่มได้เลยนะเออไม่กลับมาแล้วเราก็ออกไป
อ๋อ ครับครับ
อยู่หน้าแนวนั้นใหม่ใช่ครับ
คือจุดนี้เนี่ยฮะต้องถามพี่แมวนะในฐานะที่เป็นอดีตสมช
ครับ ครับ
คือพื้นที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วอยู่ในความดูแลของกองทัพภาคที่หนึ่งเนี่ย
ครับ ครับ ใช่ครับ
โอ้โหมีประเด็นนะฮะ
ครับ
คือประเด็นที่หนึ่งก็คือว่าเนี่ยพอถ้าตามภาพเหมือนเราปล่อยให้เขาเนี่ยอยู่มานานมาก
ใช่ครับ
รุกล้ำมาพอมาวันนี้เนี่ยถ้าดูจากเสียงเชียร์ของคนไทย
ใช่ครับ
รื้อไปเลยได้ไหม
ครับ
ผลักดันไปเลยได้ไหมเอาไหนๆจะจัดการแล้วเนี่ยเราดันเข้าไปให้หมดเลยได้ไหมรื้อบ้านเขาเลยได้ไหม
ครับ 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 ครับจริงๆแล้วเนี่ย
พี่แมว
มันต้องแบบถึงขั้นรื้อบ้านเลยนะถูกต้องแล้วเพราะตรงเนี้ยมันเป็นผลพวงมาจากการที่มีการสู้รบตั้งแต่ยุคปีหนึ่งเก้าถึงสองศูนย์สองหนึ่งสองสองอะไรเนี่ยที่เป็นการรบเขมรสามฝ่ายภายในเขา
ครับ ครับ อืม ครับ
แล้วเราก็มาหลักมนุษยธรรมก็ให้กรณีที่มีปัญหาถอยมาเพื่อหลักมนุษยธรรมก็ให้มาอยู่
ครับ
พออยู่ไปอยู่มาเนี่ยปรากฏว่าพอเหตุการณ์เลิกลาการสู้รบไปแล้วเนี่ยมันก็มี
อืม
ชุมชนส่วนหนึ่งไม่ยอมกลับ
ครับ
นะครับแล้วพอตั้งแต่ปีสี่สามไปเนี่ยก็เป็นอุปสรรคที่เราไปผลักดันออกไม่ได้เลย
ครับ
พอปีห้าเจ็ดนี่ไงเนี่ยเราเริ่มจะบอกเฮ้ยงั้นต้องออกไปก็ปรากฏว่าเขาบอกเฮ้ยมันยังมีปัญหาเรื่องเขตแดนหลักเขต
อืม
สี่สิบหก นะครับก็ ให้เขตแดนเรียบร้อยก่อนแล้วค่อยมาว่ากันแต่พอตอนนี้มาเกิดสถานการณ์การสู้รบคราวนี้ก็เป็นจังหวะของเราที่กองทัพภาคที่สองก็ไปจัดระเบียบสิบเอ็ดพื้นที่กองทัพภาคที่หนึ่งก็ใช้จังหวะนี้ผลักดันออกไปพอผลักดันแล้วก็ล้อมรั้วเขาก็
ครับ ครับ ครับ
วนกลับมาใหม่ไงเพราะบางคนเนี่ยเขามาในรุ่นหลังรุ่นลูกรุ่นหลานไม่รู้หรอกเขาก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยเขาอยู่มาตั้ง
อืม อา ของเขาอืม
ไม่รู้กี่สิบปีแล้วเออแต่นั้นเป็นของเขาเขาก็กลับมาแต่ตรงนี้ล่ะเมื่อเขาปฏิบัติการแบบเนี้ยเราก็ต้อง ปรับกลยุทธ์การดำเนินกลยุทธ์ละเพราะตรงนี้เราสามารถใช้ความชอบธรรมได้เพราะสิ่งที่เป็นประชาชนเนี่ยคุณอ้างว่าเป็นประชาชนเนี่ยเฮ้ยผมจะเชื่อได้ไงเป็นประชาชน
ครับ ครับ
หรือเป็นทหารคุณอะไรแอบแฝงแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเฮ้ยมันเป็นเขตพื้นที่เรา
อืม ครับ
เราก็ใช้วิธีค่อยขยับผลักออกไปเรียกเป็นขั้นเป็นตอน
ครับ
นะครับแต่ว่าเราก็ต้องถ่ายทุกอย่างไว้ให้เรียบร้อยหมดว่ามันเกิดจากการยั่วยุของฝ่ายเขานะ
ครับ
เราไม่ใช่ไปผีผามหรือไปทำโดยพลการ
ครับครับ
แต่อย่างเงี้ยแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการสื่อสารออกไปแล้วประจักษ์พยานโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยตอนนี้เรามีพวกทีมสังเกตการร่วมแล้วไง
ครับ
ก็เอามาดูว่านี่ไงกัมพูชาเนี่ย
อืม
มาเล่นไม้นี่กับเราอีกแล้ว อ่าใช่ตอนนี้เราต้องใช้ผู้สังเกตการให้เป็นประโยชน์นะ
อ๋อก็บอกเขาเลยบอกผู้สังเกตการณ์ ครับ
กับผู้ที่มาเป็นสักขีพยานสหรัฐกับจีนอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
โดยเฉพาะตอนนี้ทีมผู้สังเกตการ
ครับ
ทีมทูตออตตาวาเราต้องใช้ประโยชน์เลยให้หนักเลยใช่ครับ
ครับครับอ้าวทีนี้เอาพื้นที่บ้านหนองจานให้จบกันเลยก็แล้วกันนะฮะ
ครับ ครับ
สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีดราม่า
ครับ
ผู้ว่าสระแก้ว
ครับ
นะฮะที่ไปพูดนะฮะลักษณะว่าเนี่ยโอ้พื้นที่ตรงบ้านหนองจานเนี่ยไม่มีเอกสารสิทธิ์กันทั้งคู่
ครับ
ทั้งไทยแล้วก็ทั้งกัมพูชา
ครับ
นะทำให้ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยโอ้เขาเอาคำพูดของผู้ว่าเนี่ย
ครับ
ไป อ้างเลยว่าไม่ใช่พื้นที่ของประเทศไทย
ครับ
ก่อนที่ผู้ว่าจะออกมาขอโทษชาวบ้าน
ครับ
นะฮะบอกว่าขอโทษในการสื่อสารที่คลาดเคลื่อน
ครับ
วันนี้คุณภูมิธรรมเนี่ยบอกว่าอย่าไปกังวล
ครับ
เรื่องนี้ผู้ว่าได้ออกมาชี้แจงแล้วว่าเป็นการสื่อสารที่ผิด
ครับ ครับ
นะฮะซึ่งความจริงก็คือความจริง
ครับ
ถ้าเรามีโฉนดมีสคหนึ่งมีหลักฐาน
ครับ ครับ
มันไม่ใช่เรื่องที่จะมาสร้างตอนนี้ได้
ครับ
อย่าเป็นกังวลกับคำพูด
ครับ
นักข่าวก็ถามคุณภูมิธรรมว่าแต่ว่าผู้ว่าเนี่ยไปพูดต่อหน้าคณะผู้สังเกตการชั่วคราว
ครับ
มันจะกลายเป็นหลักฐานว่าเราบิดเบือนอะไรเองหรือเปล่านี่นะฮะ
ครับ
คุณภูมิธรรมบอกว่าจะบิดเบือนได้อย่างไรการพูดตรงนั้นเนี่ยทำให้เราเสียประโยชน์ด้วยซ้ำไป
ครับ
นี่ฮะแต่เมื่อมีหลักฐานมายืนยันแล้วบอกว่าพูดผิดมันก็จบ พี่แมวมองยังไงฮะ
คือมันจบไม่ได้เพราะความผิดพลาดเนี่ยคนที่พูดเป็นระดับผู้ว่าราชการจังหวัด
ครับ
แถมตอนที่พูดถ่ายทอดเนี่ยนั่งคู่กับแม่ทัพภาคหนึ่งด้วยซ้ำไปมั้ง
อืมใช่ครับ
เฮ้ยตรงนี้มันเป็นเป็นเรื่องใหญ่
นั่งข้างกันเลย
ใช่ถูกต้องและขณะเดียวกันเนี่ยค่อยกลับมาพลิกตัวใหม่นะครับว่าเป็นการสื่อสารที่คลาดเคลื่อนอันนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันมันห้ามผิดเลยนะ
ครับ ครับ
ผิดไม่ได้เลยเพราะมันเกี่ยวข้องกับขวัญกำลังใจพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับข้องอธิปไตย
ครับ
นะครับฉะนั้นตรงนี้พอมันเกิดความผิดพลาดไปเหมือนอยู่ดีอ่ะเราไปเปิดคางให้เขาต่อย
อืม
ได้เปรียบอยู่แท้ๆเลยใช่ไหมมีความชอบธรรมในเรื่องการดำเนินงานป้องกันตนเองมีอำนาจการรังรบที่เหนือกว่าและในพื้นที่ทัพภาคสองก็เบ็ดเสร็จเด็ดขาดพื้นที่ทัพภาคหนึ่งก็ถือว่าฟื้นขึ้นมาได้ดับพอสมควรแล้ว
ครับ ครับ ครับ
อันนี้ดันไปเปิดคางเอาแล้วกลับมาพลิกตัวใหม่แล้วปัญหามันก็เลยเกิดขึ้นว่าเฮ้ยแสดงว่าตรงเนี้ย เอเอเขาเรียกว่าองค์ความรู้ของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยแสดงว่า
ครับ
มันมีปัญหาแล้ว
อืม
ฉะนั้นตรงนี้ต้องระมัดระวังเพราะเป็นระดับผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยพี่น้องประชาชนเนี่ยเขามีการสื่อสารไปก่อนนะ
ครับ ครับ
ว่าเขามีโฉนดเขามีเอ้ยเขามีนสามมีส
อา
คหนึ่งมีอะไรต่างๆจนเป็นข่าวไง
ครับ
แล้วเขาถึงบอกว่าเอ้ยตอนนี้ทหารมาจัดการแล้วช่วยเอาพวกนี้ออกไปเลยสิเพราะเขามีเอกสารสิทธิ์อยู่แล้ว
เออ ครับ
จริงไหมฉะนั้นจริงๆเท่ากับรู้อยู่แล้วว่าประชาชนเขามีเอกสารสิทธิ์
อืม
นะและตรงนี้มันปฏิเสธยากเพราะอะไรเพราะเขตหนองจานตอนที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยอย่าว่าเลยเราเนี่ยทุกคนก็รู้เป็นแผ่นดินไทย
ครับ
สอง ตอนที่เป็นค่ายอพยพต่างๆมาอยู่กันเป็นหมื่นๆนะทั้งทั้งเขาอีด่างทั้งหนองจานอะไรเนี่ย
ครับ
องค์การระหว่างประเทศเขาก็มาดูแลอยู่
อืม
ไม่ว่า ยู เอ็น เอช ซี อาร์ สหประชาชาติจริงไหม
ครับ
กาชาดสากลต่างๆเขาก็รู้ว่าพื้นที่ตรงนี้มันพื้นที่ประเทศไทย
แต่กัมพูชาเนี่ยตอนเขมรแดงเนี่ยอพยพมา
เออเพราะไทยเนี่ยมาเอื้ออาทรจริงไหมครับแล้วเอื้ออาทรตรงนี้แล้วเราพาพี่น้องคนไทยเราถอยออกเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันยังไม่ปลอดภัยเพราะว่ามันอยู่ในระยะระยะยิง
อา ครับ ครับ
ลูกยาวของฝั่งกัมพูชาได้เราก็ถอยประชาชนไทยเราออกแล้วก็ให้ตรงนี้มาอยู่เป็นการชั่วคราวแต่ปรากฏว่ามันไม่ชั่วคราวมันปักกฎไปเลยเท่านั้นเองเออ
แต่ชั่วคราวเขาเนี่ย มันยาวเป็นหลายสิบปีเลยฮะ
ใช่ครับตรงเนี้ยมันเลยกลายเป็นปัญหาเหรียญสองหน้าไงเหรียญหน้าหนึ่งเนี่ยมองว่าเราผ่อนปลนในแง่มนุษยธรรมแต่พอจากความยาวนานมาปุ๊บไอ้เหรียญหน้าที่สองเนี่ยเลยถูกมองว่าเฮ้ยหรือพื้นที่นี้หน่วยงานความมั่นคงไปมีผลประโยชน์ ในพื้นที่
ผม ผมกำลังจะถามพี่แมวต่อเลยฮะว่าอันนี้ก็ด้วยความเคารพกับทางท่านแม่ทัพภาคที่หนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
นะฮะผมเนี่ยไม่มีอะไร
ครับ
แต่เวลาผมลงคลิปข่าวหรือเล่าข่าวเกี่ยวกับบริเวณพื้นที่ภาคที่หนึ่งเนี่ย
ครับ ครับ
จะมีพี่น้องประชาชนบางส่วนเนี่ย
ครับ
มาสงสัยหรือตั้งคำถามในตัวแม่ทัพภาคที่หนึ่งนะฮะซึ่งวันก่อนแม่ทัพก็ตอบประเด็นดราม่าไปแล้วว่าไม่สนใจ
ครับ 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 ครับ
เรื่องของเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตั้งใจทำงานอย่างเดียวเนี่ย
ครับ
ในมุมพี่แมวพี่มามองท่านแม่ทัพภาคที่หนึ่งเป็นยังไงฮะ
คือมีสิทธิ์ที่พี่น้องประชาชนจะตั้งข้อสงสัยไงเพราะพื้นที่เนี่ยมันในประวัติมันย้อนไปมันเป็นพื้นที่ที่มีผลประโยชน์จริงๆแม้กระทั่งตอนที่มีศูนย์อพยพนะมันก็ยังมีการหาประโยชน์ในกับศูนย์อพยพเพราะว่าเรื่องแน่นอนครับเพราะมันมีการต้องส่งอาหารการกินส่งอุปสิ่งอุปโภคบริโภคอะไรต่างๆจริงไหม
ครับ ครับ
มันก็มีการทำมาหากินมีแม้กระทั่งเป็นฝ่ายโจรกัมพูชาเข้ามาปล้น
ครับ
บางครั้งก็ถูกกล่าวหาว่าฝ่ายเจ้าที่ไทยเนี่ยไปร่วมปล้นด้วย
อืม
มันมีมาในอดีตตลอดอะ
อืม
และพื้นที่นี้มันเป็นเชิงพื้นที่ราบมันก็มีเรื่องการค้าของเถื่อน
ครับ
การค้าแรงงานเถื่อนโอเคต่างๆเนี่ยซึ่งคล้ายๆว่ามันมีประวัติมาในอดีตแล้วไงเป็นความเชื่อแม้กระทั่ง
อืม
ข้าว อะไรที่ข้ามไปข้ามมาเนี่ยนะนะมันก็เป็นกรณีอยู่ฉะนั้นตรงเนี้ยมันก็มีความเชื่อประชาชนอยู่พอมันปล่อยเวลาที่ยาวนานมามันเหมือนเอ๊ะปล่อยปละละเลยก็เลยถูกมองว่ามีผลประโยชน์อันเนี้ยถ้ากองทัพไม่ใช้จังหวะนี้นะ
ครับ ครับ
ที่ได้สถานการณ์ตรงเนี้ยที่มาปิดล้อมไม่ให้พวกนั้นชุมชนกลับมาและขยายผลออกไปนะอันเนี้ยมีสิทธิ์ที่ประชาชนเขาจะเชื่อได้ว่าอ้าว มีผลประโยชน์อีกแล้วและจริงๆเนี่ยเขาตั้งข้อสังเกตชัดเพราะตอนที่เกิดเหตุการณ์ปะทะสู้รบเนี่ยพื้นที่ทางกองทัพภาคที่หนึ่งพื้นที่กองกำลังจันทบุรีตราดเนี่ยจะมีน้อยมากการปะทะเพราะมันเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ของกัมพูชาจริงไหมเป็นพื้นที่ทำมาหากิน
ครับ อา อ๋อใช่ครับ
ทางไออาชญากรรมข้ามชาติทางสแกมเมอร์
อ๋อ พวกบ่อนเบิ่นอะไรของเขา
เออมันอยู่ทางนี้ฉะนั้นปัญหาการรุกหนักมันถึงมาอยู่ทางอีสานใต้ทางภาคสองไงแต่ทางเนี้ยมันถึงไม่ค่อยมีเหตุ
อา ทัพภาคสองอืม
ไม่ค่อยมีเหตุเพราะว่าถ้ามีเหตุฝ่ายไทยตอบโต้ไปไอ้พวกนั้นก็เดือดร้อนสิพื้นที่ทำมาหากินน่ะใช่ไหมลูกค้าก็ต้องไปจากคนไทย
ครับ อืม
คนไปใช้บริการคนไทยคนถูกหลอกไปกับคนไทย
ครับ
คนไปทำงานที่นู่นกับคนไทย ฉะนั้นตรงเนี้ยมันเลยถูกพี่น้องประชาชนตั้งข้อสังเกตไงในจังหวะเนี้ยเอ้ย เพราะชัดเจนแล้วหนองจานของเราทำไมจังหวะเนี้ยไม่
เออๆ
คือจริงๆเนี่ยเขาออกไปแล้วปิดล้อมแล้วก็ขยายแนวไปได้เลย นะครับนะทำ
อืมคือ เราอาจจะไปกังวลในหลักมนุษยธรรมไหมครับ
แต่การขยายแนวที่เราไปวางลวดหนามเนี่ยไม่ใช่หมายความว่าไอ้ตรงที่เราไปวางสุดท้ายนั้นเป็นเขตแดนแล้วนะไม่ใช่
ครับๆ
แต่มันเขตเป็นเขตแผนไอ้เห็นเป็นเขตปฏิบัติการของเราหนึ่งต่อห้าหมื่นกับเป็นเขตไอ้เขาเรียกว่าเส้นจำกัดการรุกของฝ่ายเราเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยของแนวหลังของพี่น้องประชาชนเราก็ต้องไปยึดแนวนั้นไว้นั้นลวดหนามตรงนั้นน่ะไม่ใช่เป็นเรื่องเขตแดน
อืม ครับ ครับ อืม
แต่เป็นเรื่องเพื่อความปลอดภัยของกำลังพลและพี่น้องประชาชนใช่
ครับครับแต่ทีนี้ถ้าเพื่อความเป็นธรรมกับทางแม่ทัพภาคที่หนึ่งเนี่ย
ครับ
ก็ต้องยอมรับว่าในพื้นที่อย่างที่พี่แมวพูดนะฮะ
ครับ
คือพื้นที่ของกองทัพภาคที่หนึ่งกับพื้นที่ของกองทัพภาคที่สองนี่มันต่างกัน
ครับ ต่างกันใช่ถูกต้องถูกเลย
ถูกไหมฮะคือจะให้ทัพภาคหนึ่งทำแบบทัพภาคสองนี่มันไม่ได้ถูกไหมฮะ
ก็ไม่ได้ใช่ภูมิประเทศมันต่างกันแม้กระทั่งกองกำลังจันทบุรีตราดก็ต่างกันจริงไหม
อืม ครับครับ
กองทัพเรือถึงมีการเจรจาพูดคุย อาร์ บี ซี ภูมิภาค
ครับ
ไปก่อนแล้ว
อืม
แล้วก็ ก็ไม่ได้มีข้อตกลงอะไรเพิ่มเติมก็ยึดแนว จี บี ซี ที่พูดกันไว้
ครับ
เป็นแนวเดิมนะครับส่วนทัพภาคหนึ่งก็เริ่มมามี อาร์ บี ซี แล้วก็เกิดกรณี สองสาม ข้อขึ้นมาใหม่ใช่ครับ
อ่ะพี่แมวเกริ่นมาแล้วงั้นผมก็ชวนคุยต่อเลยว่าการประชุม
ครับ
อาร์ บี ซี ที่ผ่านมาในพื้นที่กองทัพภาคที่หนึ่งของเรา
ครับ ครับ
กับทางของเขาเนี่ยภูมิภาคเขตห้าถ้าผมจะไม่ผิดใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับใช่ใช่
อ่าเอ่อมี ตามรายงานก็คือว่าทางเขาเนี่ยโอเคแล้ว
ครับ ครับ
ตกลงที่จะทำตามข้อเสนอของเราที่เพิ่มมาอีกสามข้อ
สามข้อใช่ครับ
ร่วมกันเก็บกู้ทุ่นระเบิดร่วมกันปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์แล้วก็ตั้งคณะทำงานในพื้นที่ถูกไหมฮะ
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ทำไมเขายอมง่ายจังเลยฮะ
คณะทำงานระดับท้องถิ่นเขาเรียก
อ่า
ที บี ซี Township เนี่ยนะครับตรงนี้ไงพอที่เรายอมง่ายที่พี่บอกอ่ะเพราะสมมุติว่าเก็บกู้ทุ่นระเบิดอ่ะ
ครับ
พี่เชื่อว่าพื้นที่นี้มันแทบไม่มีทุ่นระเบิดแล้ว เพราะมันเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ของเขาทำมาหากินเขาจะไปวางทำไมเล่า
มันคนละจุดกับไอ้ทัพภาคสอง
อ่ามันคนละจุดกับภาคสองใช่
อ๋อเขาก็เลยเหมือนกับก็
ใช่ไหมเออใช่ไหมแล้วความร่วมมืออาชญากรรมข้ามชาติเนี่ยมันก็พูดกันเหมือนดูดีอะแต่อย่าลืมนะ
ก็ยอมเซ็น ครับครับ
ในอาชญากรรมข้ามชาติที่เข้าไปในพื้นที่ประเทศเขาเนี่ยเราก็ไปยุ่งเกี่ยวไม่ได้เป็นอธิปไตยเขา
ครับ อืม
และส่วนแน่นอนกลับมาที่ข้อที่สามว่าการจัดชุดประสานงานระดับท้องถิ่นจริงๆเนี่ยไอ้ระดับท้องถิ่นอ่ะมันมีสื่อสารกันอยู่ตลอดอยู่แล้วล่ะ
ครับ
ที่ผ่านมาในอดีตทำให้ไม่เกิดปัญหาอะไรน้ำหนักเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ อาร์ บี ซี นะจริงๆเนี่ยมันอยู่ที่ตัว ที บี ซี คือท้องถิ่นนี่แหละ
ครับ
ที่พูดคุยกันและพอดีแต่สิ่งที่จะต้องจับตาคือสาระมันดูดีละหนึ่ง สอง สาม ต้องจับตาคือว่าเฮ้ยแล้วมันจะเกิดผลในการปฏิบัติจริงไหม ตามที่ไปตกลงกันไว้
อ๋อ คือไอ้ตกลงไอ้เซ็นเอกสารเนี่ย
เออนั่นล่ะ
มันดูดีแต่จะทำจริงหรือเปล่า
ถูกต้อง นั่นล่ะคือปัญหา
อ๋อแต่ว่าอันนี้ก็ต้องถามพี่แมวเพื่อให้เคลียร์นะฮะว่า
ครับ ครับ
เมื่อกี้พอดีพรรคเพื่อไทยก็ทำกราฟิกขึ้นมา
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวกราฟิกเพื่อไทยเนี่ย
ใช่แล้วครับ ฮะ
เพื่อไทยเนี่ยเขาทำกราฟิกขึ้นมาแล้วก็บอกว่าสัญญาณดีกัมพูชายอมรับสามข้อเสนอตึ้งตึ้งตึ้ง
ครับ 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 ครับ
ต้องย้ำว่านี่คือเฉพาะจุด
ใช่จุดเฉพาะกองทัพภาคที่หนึ่งพื้นที่ทัพภาคที่หนึ่งเป็นสัญญาณดีแต่สิ่งที่จะต้องดูต่อไปในอนาคตว่าและมันเกิดการปฏิบัติ จริงไหม
ซึ่งไม่เกี่ยวกับทัพภาคสองที่ทหารเราไปเหยียบ
ไม่เกี่ยวทัพภาคสองที่กำลังจะคุยอีกไม่กี่วันนี้ทัพภาคสองกำลังจะคุยอยู่นะ
ทุ่นระเบิด
วันเนี้
คนละที่กันเลย
ยวันนี้เพิ่งจะคุยระดับฝ่ายเลขาแล้วก็วันที่ยี่สิบเจ็ดมั้งอาจจะมีการคุยระดับแม่ทัพภาคที่จริงเนี่ยทัพภาคสองจะมีคุยก่อนนะแต่ถูกดึงเวลาไปก็เลยไปเกิดที่กองกำลังจามรีตากนาวิกโยธินก่อน
ใช่ครับ อ๋อ ครับ ครับ
แล้วก็มาทัพภาคหนึ่งแล้วก็วนกลับมาทัพภาคสองฉะนั้น อาร์ บี ซี เนี่ยมันมีสามคณะ
ครับ
เพราะมันเป็นเรื่องระดับภาคแต่
อ
จี บี ซี เนี่ยคณะกรรมการชายแดนผู้ไทยชุดเดียวที่มีรัฐมนตรีช่วยกลาโหมรัฐมนตรีกลาโหมเป็นประธาน
ืม ครับ
แต่พอมาระดับภาคเนี่ย มันจะสองสามภาคแต่นี้ก็ต้องมาดูทีว่าระดับภาคเนี่ย
ครับ
เอ้ยมันจะลงตัวอะไรยังไงเพราะว่าภูมิประเทศสภาวะแวดล้อมสถานการณ์มันต่างกัน
ครับ
อันนี้ก็ต้องมาดูในรายละเอียดอีกครั้งใช่ครับ
แปลว่าเอ่อเดี๋ยวคุณผู้ชมถ้าบางท่านอาจจะอ่านแค่พาดหัว
ครับ จะไปเข้าใจเออนึกว่าเอ้ยมันเหมือนกันทุกภาคไม่ใช่
แปลว่านี่คุยจบไปแค่ที่เดียว
ไอ้สามข้อที่เกิดมานี่คือภาคหนึ่งพระไอ้กองกำลังจามรีตราดไม่มีเพิ่มเติมนะหนึ่งสองสามไม่มีมีทำนองว่ายึดแนวกับที่
ครับ
จี บี ซี คุยไว้สิบสามข้ออะไรนั่นแหละ
อื
แต่อันเนี้ย
ม
สำคัญที่สุดต้องมาดูทัพภาคสองเพราะมันเป็นพื้นที่เผชิญเหตุ
ครับ
ที่เกิดการปะทะเกิดการสู้รบหนัก ตรงนี้และข้อเรียกร้องจริงๆเรายืนเหมือนกันนะคือไอ้สองข้อที่อย่างน้อยต้องมีเนี่ยก็คือเรื่องเก็บกู้ทุ่นระเบิด
ฮะ ครับ
แล้วก็เรื่องอาชญากรรมข้ามชาติตรงนี้ต้องดูของทัพภาคสองจะมีข้อตกลงนี้ลงตัวไหมเพราะไอ้เรื่องกู้ระเบิดเห็นชัดๆนะทุ่นระเบิดอะมันมีอยู่แล้วต้องไปช่วยกันเพื่อกู้ทางมนุษยธรรมใช่ครับ
ครับ อืม ครับอ้าวขออีกสักประเด็นเรื่องไทยกัมพูชาเดี๋ยวจะได้กลับมาที่การเมืองไทยนะฮะ
ได้ครับ ครับ ได้ครับ
MOU
ครับ
สี่สิบสาม และ สี่สิบสี่
ครับ
เรื่องพื้นที่ทางบกพื้นที่ทางทะเล
ครับ
โอ้โหในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีเสียงเรียกร้องจากพี่น้องประชาชนพอสมควร
ครับ ครับ ครับ
ยกเลิกไปเลยได้ไหม
ครับ
นะเพราะว่าเราก็ประท้วงเขาเนี่ย
ครับ
เป็นไม่รู้กี่ร้อยครั้งเขาก็ไม่เห็นสนใจเลย
ครับ ครับ
นะแต่ปรากฏว่าฝั่งของรัฐบาลนะฮะวันนี้คุณภูมิธรรมเวชยชัยบอกว่าตอนนี้เนี่ยขอเอาเรื่องทุ่นระเบิดกับเรื่องลวดหนามก่อน
ครับ
เรื่องอื่นค่อยพูดถึง
ครับ
ขณะนี้เนี่ยเราเป็นต่อเป็นฝ่ายชอบธรรมในเรื่องทุ่นระเบิดที่เขาเสียหาย
ครับ
อย่าไปทำให้เรื่องมันมีหลายประเด็น
ครับ
จะทำให้การคุยกันยากขึ้นแล้วเมื่อวานเนี่ยทางรองโฆษกพรรคเพื่อไทยก็บอกว่าการที่จะยกเลิก MOU สี่สาม สี่สี่เนี่ยอาจจะไม่เป็นผลดีกับประเทศไทยก
ครับ
็ต้องถามพี่แมวฮะพี่แมวมองยังไงฮะเรื่องนี้
ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อเราบอกว่าเวลามีปัญหาจะต้องเป็นการพูดคุยแบบทวิภาคีคือสองประเทศร่วมกัน
ครับ
ฉะนั้นเมื่อจากการมีพูดคุยเนี่ยมันต้องมีเครื่องมือที่เป็นโซ่มายึดกันวะนะครับที่จะได้เฮ้ยจะชิ่งหนีจะปฏิเสธอะไรก็ไม่ได้อย่างน้อยมันมีเครื่องมือ
ครับ
ในพีเครื่องมือเนี่ยไอ้ MOU สี่สามสี่สี่เนี่ยมันคือเครื่องมือ
อืม
แล้วมันก็มีกลไกที่มาใช้เครื่องมือเนี้ยก็คือ เจ บี ซี
ครับ
นะคณะไอ้คณะกรรมการเขตแดนร่วม
ครับ
แล้วก็ จี บี ซี คณะกรรมการชายแดนทั่วไปแล้วก็ อาร์ บี ซี นะคณะกรรมการไอ้ระดับภูมิภาค
ครับ
ไอ้ตรงเนี้ยก็จะมาใช้กรอบของไอ้ MOU ตัวเนี้ยฉะนั้นถ้าเราไม่มีตัวนี้เนี่ยและในหลักการมันชัดเจนไงกรณีที่เกิดปัญหาปุ๊บ MOU ก็บอกมาคุยกันเป็นสันติวิธีมันก็จะเข้าเกณฑ์ของสากลที่เขายอมรับได้ฉะนั้นความจำเป็นที่ต้องมีเครื่องมือเนี้ยจำเป็นและควรจะต้องมีอยู่ปัญหาแต่ปรากฏว่าถูกตั้งข้อสังเกตไงยี่สิบกว่าปีมาก็มีการบ่นว่าเฮ้ยมันไม่สำลิดผลเลยแล้วทำมาเกิดปัญหาทำให้เราไปเสียไอ้พื้นที่เขาพระวิหารอีก
ครับ ครับ ครับ
ก็เพราะไอ้ MOU ตัวเนี้ยเพราะไอ้แผนที่แนบท้ายหนึ่งต่อสองแสนของ MOU เนี่ยแล้วบอกมันยี่สิบกว่าปีมาและขณะเดียวกันเนี่ยกัมพูชาก็ลุกล้ำหรือทำอะไรผิดกติกามาหมดจนเราประท้วงไปเป็นตั้งห้าหกร้อยครั้งเนี่ย
ครับ
แต่การประท้วงเนี่ยมันเป็นสิ่งบอกเหตุอยู่อย่างนะเฮ้ยก็แสดงว่าจริงๆเนี่ยแสดงว่ามันมีเครื่องมือนี้อยู่แล้วเราได้เปรียบแล้วกัมพูชาไม่ได้ happy นะเขาถึงประท้วงนะครับฉะนั้นถามว่ามันต้องมีเครื่องมือไหมต้องมีแต่คนกำลังถามแต่ว่าแต่เครื่องมือเนี้ยมันใช้งานได้เปล่าแต่อย่างน้อยมันก็มีเพราะถ้าเราไม่มีตัวนี้เนี่ย
ครับ ครับ
กรณีเกิดปัญหาขึ้นเนี่ยเฮ้ยเขามีสิทธิ์ที่จะไม่คุยกับเราก็ได้จริงไหม
อืม
อ่าพอจะเรียกมาคุยเฮ้ยทวิภาคีไม่คุย กวนประสาทได้แต่พอมียังไงก็ต้องมาคุยแต่พอมาคุยแล้วมันจะตกผลึกไม่ผลึกปัญหาคือว่าเครื่องมือนี้ไม่สำเร็จก็ปรับปรุงเครื่องมือถ้าไม่ปรับปรุงเครื่องมือก็ไปออก
ครับ
เอ็ม โอ ยู ใหม่แต่ก่อนที่จะมีของใหม่เนี่ยเฮ้ยมันต้องมีของใหม่ให้เสร็จก่อนแล้วไปเลิกของเก่า
ครับ อ๋อไม่ใช่ว่าเลิกของเก่าของใหม่ก็ไม่มี
ยังไม่เกิดอ้าวมันก็เลยเกิดช่องว่างสิ
อ่า
เกิดช่องว่างเลยที่จะเบี้ยวกันไม่คุยกันหรือไม่ทำอะไรก็ได้จริงไหม
ครับครับครับ
แต่ถ้าเรามีเครื่องมืออยู่อย่างน้อยเขาเรียกว่ามันผูกโซ่กันอยู่เว้ย
อืมอืม
สลัดไม่ได้นะฉะนั้นมันมีแนวทางที่จะปฏิบัติก็คือว่า ไอ้สิ่งที่มีอยู่เนี่ย ถ้ามันแก้ปัญหาไม่ได้เฮ้ยมันมีจุดบกพร่องตรงไหน ก็มาแก้ไขในอันนั้นก็ได้ใน
ครับ
เอ็ม โอ ยู นั้นก็ได้หรือไอ้แผนที่แนบท้ายที่เป็นปัญหาไอ้หนึ่งต่อสองแสนเปลี่ยนเป็นหนึ่งต่อห้าหมื่น
ครับ
หรือเปลี่ยนเป็นแผนที่ทางอากาศใหม่อะไรต่างๆเนี่ยถ้าเป็น เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ก็เอ้ย เอาแนวของกฎหมาย UNCLOS ซึ่งเป็นสากลมาเป็นตัวยึดถือได้ไหมอย่างเงี้ยมันก็จะไปได้แต่ในขณะเดียวกันหรือไม่ก็ไปออก
ครับ
เอ็ม โอ ยู ใหม่มาเลยแต่ให้ให้แสวงความลงตัวร่วมกันได้
ฮะ
ถ้าได้ปั๊บก็มาเลิกอันเก่าใช่ครับ
แต่แต่ถ้าผมฟังทั้งพี่แมวแล้วก็ฟังรัฐบาลตอนนี้เนี่ย
ครับ
ดูเหมือนว่า เอ็ม โอ ยู ใหม่นี่เอ่อไม่ไม่น่าจะเกิดเร็วๆนี้นะฮะ
โอ้ใช่
เพราะเพราะเงียบนะฮะไม่ได้มีใครพูดถึงนะ
อ่ะใช่
ถูกไหมฮะ
ใช่เพราะตอนนี้มันถึงเป็นปัญหาไงบอกว่าเป็นปัญหาว่าเอาเลิก
ถ้าจะเลิก
เลิก
สี่สามสี่สี่
เออพอเลิกแต่ตอนนี้มันของเรามันก็มีเกิดมีประเด็นขึ้นมาไง
ครับ
ว่ามันมีการเคลื่อนไหวว่าเอ้ยไอ้ เอ็ม โอ ยู เนี่ยมันเก่า พอมันมาเกิดตัวรัฐธรรมนูญปีหกสิบเนี่ย
ฮะ
รู้สึกจะมาตราหนึ่งเจ็ดแปดทำนองเนี้ยบอกเอ้ย มันเกี่ยวข้องกับเรื่องอธิปไตยเนี่ย
ครับ
สภาต้องเข้ามาเกี่ยวนี่ไงมันถึงมีการคนมาหยิบยกมาว่าเอ้ยอย่างนั้นเอาประเด็นเนี้ยเข้ามาในสภาผู้แทนราษฎร
อ๋อ อ่าภูมิใจไทยเขาบอก
จะได้เออมาตกผลึกกันว่าอ่ะจะเอายังไงกัน
อ่า
จะเลิก จะมีอันใหม่
อ๋อ
อ่าหรือจะเพิ่มเติมอันเก่าแล้วไปต่อรองกันใหม่อะไรก็ไม่รู้แต่เฮ้ย ไม่ใช่เฉพาะเป็นเรื่องรัฐบาลแล้วเว้ยเป็นเรื่องของสภานะแต่ตอนนี้พอจะเอาเข้าประชุมเมื่อวันก่อนก็
ก็
ล่ม
ปิดไปซะก่อน
เลิกกันไปปิดกันไปแต่ตอนนี้ก็มีการขับเคลื่อนประเด็นนี้เข้าไปอยู่ในของวุฒิสมาชิก
อื ม ครับ
อ่ามีคนไปหยิบไปยื่นในกรรมาธิการทหารอีกเนี่ยแหละครับ
โอเค แต่แต่โอเคผมเข้าใจแล้วแต่ผมฟังพี่แมวเนี่ยคือว่า
ครับ
คือถ้าคุณจะยกเลิกเนี่ยมีสิทธิ์ยกเลิกแต่คุณควรจะต้องมีของใหม่มาก่อน
ใช่ ถูกต้อง
ไม่ใช่ว่ายกเลิกอันเก่าของใหม่ก็ไม่มีเอาแล้วจะคุยอะไรกันล่ะ
ใช่ ใช่ และอันยกเลิกเนี่ยมันก็เป็นเอกสิทธิ์นะเพราะเป็นแค่บันทึกไอ้ความร่วมมือฉะนั้นมันเลิกฝ่ายเดียวได้
อ๋อ
นะครับแต่พอเลิกแล้วเนี่ยพอไม่มีเครื่องมือคนบอกว่าอ้าวเลิกไปแล้วเราใช้ใช้ความเป็นทวิภาคีแต่ถ้าไม่มีอะไรผูกโซ่ไว้ไง
อืม
เขาบอกงั้นไม่คุยมีอะไรไหม
เดี๋ยวยิ่งหนักกว่าเดิม
อ่าแต่ถ้ามี เอ็ม โอ ยู เนี่ยยังไงก็ต้องคุยแต่คุยแล้วมันจะลงตัวไม่ลงตัวอีกเรื่องนะอ่าแต่แต่มันแต่ต้องคุยอ่าใช่ครับ
ครับ ครับครับครับอ่ะนี่คือเรื่องไทยกัมพูชานะฮะก็ต้องย้ำกับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะฮะรายงานด่วนคือที่บ้านหนองจานนะครับมีความวุ่นวายเกิดขึ้นนะฮะเพราะว่ามีคนกัมพูชาเข้ามารื้อรั้วลวดหนามที่ทหารไทยเรากางเอาไว้แต่ณขณะนี้เนี่ยทหารไทยเรายังตรึงกำลังไว้อยู่นะครับ